โต๊ะทานข้าวเสริมความร่ำรวย ใครที่กำลังจะซื้อโต๊ะทานข้าวเอาไว้ในบ้านนะครับ หรือใครที่ไม่มีโต๊ะทานข้าว อยากให้ฟังคลิปนี้ครับ แล้วก็คุณจะรู้ว่ามันจะเสริมความร่ำรวยอย่างไร เสริมความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวอย่างไร ฟังคลิปนี้จบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับ เหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะ ผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ไปทำบุญ และถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับ ท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทางสองช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ธนกรครับ ซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย หรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของโต๊ะทานข้าวเสริมความร่ำรวย จริงๆแล้วนอกจากความเสริมความร่ำรวยแล้วยังเสริมความสัมพันธ์ของคนในบ้านด้วยนะครับ เสริมหลายอย่างนะครับ ฟังคลิปนี้ให้จบเข้าใจเลยนะฮะ ก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับว่า โต๊ะทานข้าวเนี่ยนะครับในหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าโต๊ะทานข้าวที่ดีควรใช้โต๊ะวงกลม นะโต๊ะที่มีเป็นทรงกลม เพราะว่าโต๊ะที่เป็นทรงเหลี่ยมเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยดี เพราะว่าอะไรต่างคนต่างจะมีแนวคิด แต่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน จึงทำให้ความสัมพันธ์ความสามัคคีในครอบครัวเนี่ย ไม่พร้อมอ่าเขาเรียกว่า ต่างคนต่างคิดขัดแย้งกัน หลายๆบ้านนะครับ กินข้าวร่วมกันไม่ได้เลย พ่อคิดอย่างหนึ่งลูกคิดอย่างหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่านำไปสู่การขัดแย้งนำไปสู่การมีปัญหาครอบครัว นะครับ หลายๆบ้านเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ในทางกลับกันถ้าคุณใช้ โต๊ะที่มีลักษณะเป็นวงกลม วงกลมเนี่ยมันมันมันมีลักษณะคือกลมกลืน ให้นึกถึงว่าคำว่ากลมกลืน มันจะเข้ากันได้ครับ แล้วมันจะทำให้คนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยมีความพร้อมหน้าพร้อมตา มีความสามัคคี ถ้าบ้านไหนมีปัญหาเรื่องนี้นะ ลองปรับเปลี่ยนใช้โต๊ะกลมดู เพราะว่าโต๊ะเหลี่ยมคือมันก็คือมีเหลี่ยมอะนะ คือมีเล่ห์เหลี่ยมให้นึกถึงอย่างนี้นะครับ ทีนี้ พูดถึงโต๊ะแล้วก็ต้อง พูดถึงเก้าอี้เหมือนกัน เก้าอี้ที่ควรจะใช้ก็คือควรจะเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิง เขาบอกว่าถ้าเราใช้เก้าอี้ที่มีพนักพิง จะส่งผลทำให้คนในบ้านเนี่ยทำธุรกิจการงานใดก็จะมีคนเป็นแบ็คหลัง นะคอยเป็นคอยเป็นแบบเขาเรียกอะไร คอยผลักดัน คอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ นะยิ่งถ้าเกิดว่าถามว่าโอ้ถ้ามีมีเป็นแบบมีเท้ามีที่เท้าแขนด้วย โอ้โห ยิ่งดีใหญ่เลยเขาเรียกว่ามี คนปกป้องคุ้มครองทั้งซ้ายขวานะจะมีคนคอยผลักดันเป็นมือซ้ายมือขวาให้ด้วย อันนี้นะยิ่งดี นะ คราวนี้ เชื่อหรือไม่ครับว่าบ้านที่ทานข้าวแบบมีโต๊ะ โต๊ะกินข้าว จะรวยง่ายกว่าบ้านที่ไม่มีโต๊ะกินข้าว ถ้าบ้านไหนนะนั่งพื้นรวยยาก เอาบางคนบอกอาจารย์คนญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นเนี่ยนั่งกับพื้นนะ แล้วก็มี โต๊ะโต๊ะอะไรโต๊ะโต๊ะญี่ปุ่นใช่ไหมโต๊ะเตี้ยๆนะแต่ผมบอกแบบนี้ คุณไปดู คนญี่ปุ่นเนี่ย คือเขามีความขยัน มากถูกไหมคือเขาเหนื่อยทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยต่อสู้อย่างมาก ชีวิตไม่ได้สบายนะแข่งขันกันสูง นะ ความจะร่ำจะรวยเนี่ยคือมัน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 มีเฉพาะกลุ่มจริงๆแล้วบอกทุกประเทศอะเฉพาะกลุ่มมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณปรารถนาความร่ำรวยเนี่ยผมแนะนำผมดูดวงคนมาเยอะไปดูมาตั้งแต่บ้านคนที่ไม่ค่อยมีอันจะกินไปยันถึงระดับเจ้าสัวผมก็เห็นมาหมดแล้ว จะบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่า ถ้าคุณน่ะนั่งทานข้าวบนโต๊ะ ที่อ่าเป็นโต๊ะกลมนะครับแล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็นพนักพิงและมีที่เท้าแขนด้วยยิ่งรวยแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้อย่างน้อยโต๊ะกลมนะครับแล้วก็มีพนักพิงของเก้าอี้นะครับแค่นั้นรวยอย่างแน่นอนความสามัคคีในบ้านก็มีนะกำลังใจก็มีทุกอย่างก็จะมีคราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเสริมก็คือช้อนแล้วก็ส้อม ช้อนเนี่ยควรจะต้องใช้ช้อนและส้อมที่มีลักษณะแข็ง นะครับอย่าอย่าไปใช้ อย่าไปใช้ช้อนที่มีลักษณะนิ่ม ถ้าคุณใช้ช้อนที่มีลักษณะนิ่มกิจการงานที่คุณทำเนี่ยมันจะไม่มีความมั่นคงนะครับถ้าใช้ช้อนที่มีความแข็ง คุณทำธุรกิจการงานเนี่ยจะมีคู่แข่งน้อยใครจะมาแย่งชิงความเป็นหนึ่งกับคุณเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแล้วใช้ช้อนและส้อมนะ ถามว่าบางบ้านใช้ช้อนเป็นช้อนตักช้อนช้อนแกงแบบ ช้อนแกงเนี่ยในการตักข้าวกินนะครับคุณทำงานเนี่ยคุณทำทำทำงานเนี่ยคือ หนักทำงานหนักชีวิตเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนมาช่วยเหลือคุณเพราะว่ามันไม่มีคนคอยประคองไม่เหมือนคนที่ใช้ช้อนฝรั่งช้อนกับส้อมประคองกัน ถ้าถามว่าคนที่ใช้ตะเกียบล่ะอาจารย์คนจีนใช้ตะเกียบโอ้โหกินใช่ไหมใช้ตะเกียบเขายังรวยเลยใช้ตะเกียบเนี่ยมันก็คือแปลว่าเนื้อเนื้อนะแต่ว่ากินถ้าคุณไม่ได้ฝึกมามันก็กินลำบากนะ คนจีนเนี่ยเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะต้องมี เขาเรียกอะไรตะเกียบมันเป็นคู่นะตะเกียบมันเป็นคู่ เขาทำอะไรเนี่ยเขาก็ ชิงไหวชิงพลิกพอสมควร นะครับเพราะนั้นเองถ้าจะให้ดีเนี่ยช้อนฝรั่งเนี่ยจะค่อนข้างดีใช้ช้อนแล้วก็ส้อมนะถ้าเราถามว่าเรากินให้มันถูกประเภทอ่ะกินใช้ไอ้ที่ใช้ตะเกียบใช้ช้อนไอ้มีหางก็ใช้คู่กันเหมือนเรากินทานก๋วยเตี๋ยว นั่นก็คือมีทั้งเนื้อและน้ำนะชีวิตมันก็จะมีความ มีความราบรื่นนะครับ นี่คือเคสฮวงจุ้ยนะที่ผมเอามาฝากนะครับแล้วก็จุดในการวางโต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาบอกว่าอย่าให้มองเห็นตั้งแต่หน้าประตูคนมองเข้ามาอย่าเห็นทานอย่าเห็นเรานั่งทานข้าวอันนั้นจะดีมากนะครับให้อยู่ในจุดที่คนมองไม่เห็นนะครับห้องทานข้าวอย่าให้ใครเข้าถึงโดยง่าย นะแล้วคุณก็จะมีความร่ำรวยมีความสุขเยอะๆเลย ลองเอาไปใช้ดูครับถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วย ท้ายนี้ก็อวยพรให้คุณรวยๆนะครับสวัสดีครับ